สวัสดีครับผมกลับมาสู่รายการ TRAP Channel อีกแล้วนะจ๊ะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้ทำสักเท่าไหร่เลยนะครับวันนี้ TRAP Channel ครับผมเรามีหัวข้อมาคุยกันเราไม่ได้มาเปิดรีวิวนะจ๊ะแต่ก็จริงๆก็กึ่งๆรีวิวนั่นแหละนะครับนะก็จะมาพูดถึงเจ้านี่ Nintendo Switch นะครับนะโอเคเกริ่นกันนิดนึงนะครับผม Nintendo Switch นะครับเป็นเครื่องเล่นของบริษัท Nintendo เป็น gen เรียกว่า gen ล่าสุดก็ได้ของบริษัท Nintendo ในตอนนี้นะครับซึ่งมันเกือบจะอารมณ์เหมือน handheld console เลยคือมันเป็นได้ทั้งคู่เลยเป็น 2 in 1 นั่นเองนะครับนะโดยตัวเนี้ยมันจริงๆมันเปิดตัวมา 2-3 ปีแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้มันมาค่อนข้างไฮ ในสองเรื่องคือ1เลยเรื่อง โรคติดต่อที่มีภาวะอยู่ตอนนี้แล้วคนอยู่บ้านไม่มีอะไรทำกันทำให้คนไปหาเจ้าเนี่ยซื้อมาเล่นกันค่อนข้างเยอะแล้วก็2คือในเรื่องของเกมนะครับที่ออกใหม่อย่าง Animal Crossing นะครับที่เรียกได้ว่าทำให้คนเนี่ยอยากเล่นแล้วก็ต้องจำเป็นต้องซื้อเจ้าเครื่องนี้มาเล่นกันอย่างถล่มทลายเลยนะครับเราไม่ได้จะมารีวิวเครื่องนี้ว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่เราจะมาพูดถึงว่าถ้าเราซื้อมันในตอนนี้มันจะคุ้มหรือเปล่านั่นเองนะครับโดยต้องบอกกันตรงๆนะครับว่าเจ้า Nintendo หรือเกมทุกอย่างของตระกูล Nintendo นะครับมันจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือภาพมันจะไม่ได้เวอร์วังอลังการนะครับจริงๆจะเรียกว่าเอกลักษณ์หรือว่าเป็นข้อด้อยหรือว่าอะไรต่างๆก็ได้แต่แอตโตมองว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเกมของ Nintendo นะครับโดยตัวเกมมันอะจะไม่มีภาพเวอร์วังอลังการมันจะไปเน้นเนื้อเรื่องเน้น story อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือวิธีการเล่นอะไรเนี่ยซะส่วนใหญ่นะครับนะโดยเจ้าเนี่ยมันเป็นเกมปาร์ตี้เกมก็ได้นะครับนะ ปาร์ตี้เกมคือเกมที่เล่นมากกว่า1คนหรือว่า2คนโดยที่ไม่ต้อง co-op จะใช้แค่เครื่องเดียวได้เพราะว่าจอยมันสามารถถอดออกมาเป็นรีโมทได้นั่นเอง นะครับนะตอนนี้ราคาของเจ้าเนี่ย มันอยู่ ล่าสุดเห็นอยู่คือมันเหยียบหมื่นไปแล้วนะครับนะสำหรับรุ่นตัวใหญ่อย่างนี้แล้วก็สำหรับรุ่นตัวเล็กเนี่ยไม่แน่ใจเรื่องราคาเหมือนกันแต่รู้ว่าเจ้านี่มันแพงมากๆเลยนะครับเพราะว่าคนเนี่ยค่อนข้างต้องหามาเล่นไม่ได้ต้องหาจะหามาเล่นกันนางบอกแล้วมันคือไฮสองอย่างคือ1ของเรื่องเกมที่ออกใหม่อย่าง Animal Crossing และ2คือเป็นในส่วนของ ด้วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะด้วยแบบสถานสภาวะตอนนี้แล้วคนมันไม่มีอะไรทำมาเลยซื้อไอเนี่ยมาเล่นกันนะครับนะ พอมันแพงมากขนาดนี้เราเลยกลับมาคิดว่ามัน คุ้มจริงๆแล้วหรือเปล่าที่เราจะซื้อมันมาเล่นนะครับนะ อย่างที่บอกไปครับเกมมันอย่างที่บอกจะเป็นพวก story game party game และภาพก็จะไม่ได้อะไรคมชัดขนาดนั้นหรือเกมที่มีลูกเล่นเฉพาะทางที่เป็นของทาง Nintendo เขานะครับโดยราคาตั้งต้นอันนี้ของ Atto ที่ซื้อมานะของ Atto นะอันนี้ไม่รู้ว่าราคาตั้งต้นเท่าไหร่มันอยู่ที่ประมาณตอนนั้นซื้อมาอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเอง นะครับแต่อย่างที่บอกไปคือตอนนี้ราคามันทะลุไป 16,000 เกือบ2บางที่นี่ก็เกือบเหยียบ 20,000 ได้นะครับนะการที่ซื้อมาเนี่ยต้องบอกว่า เราต้องมีเกมที่อยากเล่น อันนี้คือประเด็นหลักเลยนะครับนะเราต้องมีเกมที่อยากเล่นในเครื่องมันก่อนไม่ว่าเพราะว่าพวกนี้มันจะไม่เหมือนคอมพิวเตอร์ที่แบบเฮ้ยเกมเนี่ยมาลง Steam เราก็ install มันเล่นได้นะครับนะโอเค เข้าถึงประเด็นของมันจริงๆ อย่างที่บอกไปคือเราซื้อมาแล้วเราจะคุ้มหรือเปล่า เพราะว่าทำไมถึงพูดเรื่องนี้นะครับ มี พี่รุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนหลายๆคน ถามถึงเจ้าเครื่องนี้มาว่าเฮ้ยเนี่ยทำไมเล่นเกมเนี่ยคือแอตโตยังเป็นคนที่เล่นได้อยู่เรื่อยๆกับเกมเจ้าเครื่องนี้นะถามว่าทำไมเล่นมีเกมอะไรน่าเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องบอกก่อนว่าใครที่ทำใจจะเล่น Nintendo เดี๋ยวเรียกว่าทำใจใครที่อยากเล่น Nintendo จริงๆ ต้องเล่น Exclusive เท่านั้น Exclusive Nintendo มีอะไรอ่ะเกมที่แอตโตเล่น Fire Emblem Pokemon Animal Crossing ที่ออกมาตอนนี้แต่ไม่ได้เล่นนะอันนี้คือเป็นไอ้นี่หรือตระกูล Mario อะไรพวกนี้อะไรก็ตามที่มันไม่ได้ลงแพลตฟอร์มอื่นอย่างเงี้ยนะครับนะมันก็เป็นเกมที่เรียกว่า Exclusive ของทาง Nintendo เขานะครับโดยที่หลักๆเราต้องมีเกมสักหนึ่งเกมที่เราชอบในซีรีส์ของทาง Nintendo ก่อนเพราะว่า เกมพวกเนี้ย มันจะไม่ลงเครื่องอื่นแน่ๆ อย่างเช่นเกมที่ลงเครื่องไม่ลงเครื่องอื่นอย่าง God of War ที่ลงแค่ PlayStation เท่านั้นหรือเกมตระกูลอีกบางตระกูลอย่าง State of Decay ที่จะลงให้ทาง Xbox เท่านั้นกับค่อยมาลง Steam ทีหลังนะครับนะพวกนี้มันจะเป็นเกมที่ Exclusive เฉพาะเครื่องนั้นจริงๆนะครับนะและทีเนี้ย ใครที่ซื้อมาและคิดว่าเฮ้ยเราอาจจะเล่นคือเอาจริงๆต้องบอกแหละว่าบางคนน่ะตอนนี้มันดังและยอมควักเงินเพื่อซื้อเจ้านี่ณตอนนี้เพื่ออย่างเล่น Animal Crossing แต่คุณอาจจะซื้อมาแล้วคุณอาจจะไม่ชอบ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบเกมบางเกมหมดบางคุณอาจจะไม่ชอบเกมนั้นๆก็ได้คุณอาจจะรู้สึกเสียดายตังค์ทันทีเพราะว่าเราอยู่กับมันได้ไม่นานแล้วเราก็เบื่ออีกอย่างหนึ่งของเจ้าเครื่องนี้คือในส่วนของตลับเกมมันแพงมากและตัวเกมในเครื่องของมันแพงมากมันเฉลี่ยพันอัพเกือบหมดเลยถ้าไม่รวมราคาโปรโมชั่นนะครับนะเท่ากับว่าเจ้าเครื่องนี้มันจะเป็นเครื่องที่ค่อนข้างมีราคาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกมหรือว่า ตัวเครื่องเองก็ตามณตอนนี้นะครับนะก็ต้องคิดดีๆนะครับในการซื้อถ้าเราไม่มี title ที่เราอยากเล่นเป็น Exclusive เลยนั่นจะเป็นปัญหามากๆสำหรับการซื้อมาคือมันกลายบางคนเอากลายเป็นที่ทับกระดาษนะครับหรือบางคนเนี่ย อีกฟังก์ชันหนึ่งที่มันทำได้มันดู YouTube ได้บางคนเอามาตั้งไว้ดู YouTube เฉยๆคือแต่ว่ามันก็ไม่ได้อึดทนเหมือนแบตมือถือหรอกเนาะมันก็ดูได้ประมาณ2ชั่วโมงก็หมดแหละนะครับนะโอเคก็ถือว่าเป็นคำชี้แนะเล็กๆน้อยๆจากทางเราแล้วกันใครอยากซื้อตอนนี้นะครับนะใครอยากซื้อก็ซื้อครับแต่ว่าอยากให้มั่นใจนิดนึงกับการซื้อเครื่องคอนโซลมาเล่นนะครับนะเพราะว่าเครื่องคอนโซลเราไม่สามารถเอาไปเล่นเกมอื่นหรือว่าไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับนอกจากมาเล่นเกมกับไอเนี่ยมันดูได้แค่เล่นเกมกับดู YouTube แค่นั้นเองนะครับอย่างอื่นก็ทำอะไรแทบไม่ได้นะครับนะอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ย เวลาตอนนี้คือเรารู้ว่าน้องๆอยู่บ้านมันไม่มีอะไรทำอยากจะแบบใครมีตังเก็บหรือว่าอยากได้อย่างเงี้ยบอกพ่อแม่อย่างเงี้ยให้ซื้อตอนนี้คือถ้ามันยังไม่ใช่ ถ้าเราอยากเล่นจริงๆเพราะบางเกมที่เรายังไม่ได้อยากเล่นอย่างเงี้ยลองคิดชั่งน้ำหนักมันดูก่อนเพราะบางที มันอาจจะทำให้เราได้มาแล้วรู้สึกไม่คุ้ม ถามว่าความคิดเห็นตัวแอตโตคุ้มไหมกับเจ้า Nintendo Switch แอตโตคุ้มนะแอตโตเล่น Fire Emblem อย่างเดียวเกือบ200 ชั่วโมงแล้ว แล้วก็โปเกมอนจริงๆก็เฉียด100 ชั่วโมงแต่โปเกมอนขายไปแล้ว แล้วก็มีอันนึงอย่างปาร์ตี้เกมอย่าง Mario Party เราก็จะ เล่นกับเพื่อนๆเวลาออกไปข้างนอกนะครับนะ แล้วก็ปัญหาประปรายอย่างอื่นครับ คือถ้าเราเล่นเกมหนักๆอนาล็อกพวกนี้มันก็ไปได้เหมือนกันนะ แล้วก็คู่หนึ่งของจอยเนี่ยมันสามารถถอดมาทั้งคู่ มันแพงมากมัน 2,000 กว่าบาทเลยนะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ชั่งน้ำหนักดูครับ มันมีทั้งดีทั้งเสียถ้าชอบเหมือนแอตโตจริงๆ ซื้อมาเพื่อเล่นเกมเกมเดียวจริงๆ อย่างเงี้ยก็ได้ก็อันนี้ไว้รอสำหรับ Fire Emblem ออกอย่างเดียวแล้วก็ซื้อ Fire Emblem มาเล่นอย่างเดียวนะครับแต่ถ้ายังคิดว่าเฮ้ย เราซื้อมาเราไม่มั่นใจว่าจะเล่นหรือเปล่ากับราคาณปัจจุบันนี้นะ ถ้ามันถูกลงกว่านี้จะซื้อก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ราคาทุกวันนี้มันถูก up ขึ้นไปเพราะว่าของมันหายากขึ้นนะครับ เราก็ ชั่งใจนิดนึงแล้วกันนะครับนะก็ประมาณนี้ครับ ว่ามันคุ้มไม่คุ้มมันอยู่ที่ตัวเรานะครับโอเคถ้าชอบกดไลค์ครับผมติดตามกด Subscribe เราด้วยนะจ๊ะอยู่ข้างล่างหรือข้างๆนี่แหละนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งครับใครกด Subscribe แล้วก็จะมี คลิปใหม่ๆปุ๊บจะเด้งแจ้งเตือนทันทีครับผมสุดท้ายนี้ก็อย่างเช่นเคยครับนะฝากร้านนิดนึงกับทางร้านของเพจเรา TRAP Shop นะครับเข้าไปเลือกซื้อกันได้นะจ๊ะขายการ์ด Vanguard นั่นเองวันนี้ไปละเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือคลิปต่อไปของเราผมสวัสดีครับ